ไปซื้อกระเทียมให้แม่หน่อยสิ
นี่ครับ
นี่มึงซื้อมาประชดแม่เนี่ย เออแม่ลืม ไปซื้อพริกแห้งให้แม่หน่อย
ครับ นี่ครับ
แม่ลืม ไปซื้อซอสหอยให้แม่หน่อย
นี่ครับแม่
มึงใครอะ
ก็ผมลูกแม่ไง
ทำไมมึงดำปิดปีขนาดเนี้ย
แม่ก็ดูแดดบ้านเราสิยังกับตกนรกเลย